ไส้กรอก เป็นตาแซ่บครับเจซูจิมบาเด โอ้ย แซ่บไรเด้อ แซ่บบอกครับ
แซ่บแซ่บอีหลี
คนอีสาน อยู่เยาวราชฝรั่งสนใจ
ฝรั่งสนใจ อยู่นี่ดีกว่าอยู่อเมริกาดีกว่า
แมนอากาศดีอาหารแซ่บคนใจดีครับ ชาไทย ชาเขียวครับ
คลิปนี้เป็นคลิปของไทเลอร์เมื่อตอนที่พวกเราตั้งใจกันว่าจะไปเที่ยวเวียดนามกัน 4 คนนะคะ พ่อแม่ของกิ๊กกิ๊กเองแล้วก็ไทเลอร์ แต่พอบินไปจนถึงกรุงเทพแล้วผิดแผนซะงั้นค่ะ ไทเลอร์ไปเวียดนามไม่ได้ เพราะว่าจะต้องมีวีซ่าก่อน การขอวีซ่าของพาสปอร์ตอเมริกาเนี่ยก็ใช้เวลาถึง 3 วันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างเร็วก็ประมาณ 1 คืน วันนี้พวกเราก็เลยจะต้องบินไปก่อนไทเลอร์ค่ะ แล้วพรุ่งนี้ไทเลอร์ได้วีซ่าแล้วค่อยบินตามไปแล้วกันนะ เอะแต่ดูเหมือนว่าไทเลอร์จะไม่ได้เสียใจขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามีเวลา 1 วันเต็มๆในการเที่ยวกรุงเทพคนเดียวแบบชายโสด
ชื่อมนัส
ชื่อมนัสครับ
ครับผมมนัสเป็นใจดีครับ ไทเลอร์จะนอนอยู่โรงแรม คิกไปเวียดนามกับแม่พ่อแล้วครับอยู่โรงแรมสวยมาก ถูกมาก ใกล้ๆสนามบินครับผม โอ้สวยมันบอกสวยใช่ไหมครับ งามมันบอกครับ ไทเลอร์จะเชียวเชียวครับ โอ้ ว่ายน้ำก็ได้ เดินอยู่ BTS ครับ จะไปเยาวราชกินข้าว ปะ คนไทเลอร์ลงทางใช่ไหม ลงทาง
หลงทางหลงทาง
ลงทางเหรอ
Lost, yeah.
ฝรั่งหลงทางครับ แต่มีคน ใจดีมาก จะช่วยไทเลอร์ครับ เราจะไปเยาวราช ไทเลอร์จะไปกินข้าวคนจะไป ถ่ายรูปครับ นี่ไทเลอร์อยู่ถนน น้อยอยู่เยาวราชแต่มีคนเยอะๆครับ ไทเลอร์จะไป เยาวราชถนนใหญ่ครับ มีอาหารเยอะกว่าครับผม เอา มังกรเขียวครับ Look how cute this is. น่ารัก อันนี้ ชาไทย ชาเขียวครับ
ก็แล้วแต่ชอบ อันนี้เป็นก้านยาว
โอเคครับ150โอ้หอม โอ้หอมไหม ทุเรียนอร่อยครับผม ไส้กรอก เท่าไหร่ครับ เป็นตัดแซ่บครับ แมลง สวัสดีครับ ปูเปี้ยนเท่า80 บาทเอาครับผม
ไปเดี๋ยวก็กินเป็น
อังกฤษไม่ใช่ อเมริกาครับ ช่วย
อีสานกินได้แล้ว
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ แซ่บไล่ กินไม้ไง ขอบคุณครับ How do you say thank you in พม่าภาษาพม่า
พม่าเจซูเต็มมาเลย
เจสุ
เจซูเต็มบาเด
เจสุจิมบาเด โอ้
โอเคโอเค
เจสุจิมบาเด โอ้ย อร่อยมากครับผม แซ่บได้เด้อ Oh, that's good. That's really good.
ผมจะไป เขาซ่อนนะครับ แต่ กินเบียร์นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมตื่น4 โมงครับ จะไปเวียดนามครับ เจอคิก ไทเลอร์จะไปนอนเด้อเพราะว่า4 โมงครับ ไทเลอร์จะไปเวียดนามเจอคิก เจอพ่อแม่ครับ ขอบคุณไลเด้อครับ เจอกันครับผม